ตัวน้ำหมักยอดกระถินเนี่ยสามารถที่จะใช้บำรุงพืชผักต่างๆได้ดี สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโต เพราะว่าต้นกระถินเนี่ยถือว่าเป็นพืชตระกูลถั่วอีกชนิดหนึ่งในยอดกระถินเนี่ยจะมีกรดยูริก ถ้าเกิดเราเอามาหมักแล้วเราจะได้เป็นยูเรีย วิธีการทำนะครับหั่นยอดกระถินให้เป็นชิ้นเล็กลงใช้หนึ่งกิโล เมื่อเราหั่นยอดกระถินเสร็จเรียบร้อยเราจะนำไปใส่ในภาชนะหมัก ต่อจากนั้นให้เราทำการหั่นสับปะรดเราใช้น้ำหนักหนึ่งกิโลเท่ากันกับยอดกระถิน หลังจากที่เราหั่นสับปะรดเรียบร้อยนำไปใส่ในภาชนะหมัก ต่อจากนั้นเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตร เติมน้ำซาวข้าวลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตร เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการคนให้กากน้ำตาลละลายให้ดี หลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการปิดฝาให้สนิทใช้ระยะเวลาหมักเจ็ดวันตัวอย่างของน้ำหมักยอดกระถินนะครับตัวนี้จะมีกลิ่นค่อนข้างที่จะหอมสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราจะนำไปผสมกับน้ำเพื่อที่จะทำการฉีดพ่นพืชผักต่างๆเราจะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรสำหรับการใช้งานกับพืชนะครับเราควรที่จะใช้ในช่วงที่มีอากาศเย็นโดยเฉพาะช่วงเช้าสามารถที่จะนำไปใช้งานกับพืชได้แทบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับอย่างนาข้าวก็เราก็สามารถใช้ได้ใช้ในการเร่งการเจริญเติบโตในช่วงระยะที่ต้องการการเจริญเติบโตต้องการธาตุอาหารสูตรน้ำหมักยอดกระถินสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำน้ำหมักยอดกระถินนะครับตัวน้ำหมักยอดกระถินเนี่ยสามารถที่จะใช้บำรุงพืชผักต่างๆได้ดีสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตแล้วก็เป็นวัสดุที่เราสามารถที่จะหาได้ง่ายตามริมรั้วริมสวนเราสามารถหาได้หมดนะครับเหตุผลที่เรานำมาทำเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะนำมาทำแล้วก็สกัดเอาส่วนที่เป็นประโยชน์ออกมาได้ง่ายแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างรวดเร็ว สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือยอดกระถินใช้หนึ่งกิโลเป็นยอดที่เราเก็บมาใหม่สดๆนอกจากยอดกระถินแล้วเราก็จะมีสับปะรดหรือจะใช้เปลือกสับปะรดก็ได้ในปริมาณหนึ่งกิโลเท่ากันกับยอดกระถินกากน้ำตาลครึ่งลิตรแล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวอีก หนึ่งจุดห้า ลิตรเราจะทำการหั่นยอดกระถินให้เป็นชิ้นเล็กลงเพื่อที่จะง่ายต่อการย่อยสลายทำให้มันย่อยสลายได้เร็วขึ้นยอดกระถินเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ได้ทั่วไปนะครับเป็นกระถินพื้นบ้านที่ฝักเล็กหรือจะเป็นฝักใหญ่เราก็ใช้ได้ในตัวยอดกระถินจะมีประโยชน์ค่อนข้างที่จะมากเพราะว่าต้นกระถินเนี่ยถือว่าเป็นพืชตระกูลถั่วอีกชนิดหนึ่งที่สามารถที่จะตรึงธาตุอาหารที่เป็นส่วนของไนโตรเจนเนี่ยจากอากาศลงมาใช้ในการเจริญเติบโตแล้วก็ส่วนที่สะสมไนโตรเจนมากที่สุดก็คือส่วนที่เป็นยอดเพราะว่าในยอดกระถินเนี่ยจะมีกรดชนิดหนึ่งที่เขาเรียกว่ากรดยูริกลักษณะกรดที่เกิดจากยูเรีย ถ้าเกิดเราเอามาหมักหรือเอามาสกัดแล้วเราจะได้เป็นยูเรีย ในการหั่นนะครับหั่นให้เป็นชิ้นเล็กที่สุดหรือถ้าเกิดใครมีเครื่องบดสามารถบดได้เลย เมื่อเราหั่นยอดกระถินเสร็จเรียบร้อยเราจะนำไปใส่ในภาชนะหมักต่อจากนั้นให้เราทำการหั่นสับปะรดคือสับปะรดเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นเปลือกก็ได้หรือใช้ทั้งลูกเลยก็ได้เราใช้น้ำหนักหนึ่งกิโลเท่ากันกับยอดกระถินสาเหตุที่เราใช้สับปะรดนะครับเพราะว่าในสับปะรดจะมีจุลินทรีย์แล้วก็มีคุณสมบัติในการย่อยสลายได้เร็วขึ้นเป็นการเร่งการสกัดเอาคุณสมบัติของยอดกระถินออกมาใช้งาน เราควรที่จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆสำหรับสับปะรดที่จะนำมาทำนะครับควรที่จะเป็นสับปะรดที่สุกแล้วหรือสุกงอมแล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้แต่เราไม่ควรที่จะใช้สับปะรดที่เกิดการเน่าเสียแล้วเพราะว่าตัวนั้นจะมีเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของการเน่าควรที่จะใช้สับปะรดที่สุกหรือสุกงอมแค่นั้นนะครับสำหรับสับปะรดเราจะใช้ทั้งเปลือกทั้งเนื้อถ้าเกิดใครมีเฉพาะเปลือกก็ใช้เฉพาะเปลือกแต่ตัวนี้เราเป็นสับปะรดที่มันสุกงอมเราก็เลยใช้ทั้งเปลือกทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งแกนด้วยตัวนี้เราใช้หมดเลยหลังจากที่เราหั่นสับปะรดเรียบร้อยนำไปใส่ในภาชนะหมักโดยปกติแล้วถ้าเกิดไม่มีสับปะรดนะครับไม่จำเป็นต้องใส่สามารถใช้จุลินทรีย์อย่างอื่นเพื่อที่จะเร่งกระบวนการการย่อยสลายไม่ว่าจะเป็นพวก จุลินทรีย์จาวปลวกจุลินทรีย์หน่อกล้วยแล้วก็สามารถใช้ทดแทนสับปะรดได้ แล้วก็เรายังสามารถที่จะใช้เป็นจุลินทรีย์ตัวที่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายได้ดีด้วย ต่อจากนั้นเราก็จะเติมกากน้ำตาลลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตรตัวกากน้ำตาลเนี่ยจะเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์เพื่อที่จะช่วยให้จุลินทรีย์เนี่ยสามารถที่จะขยายตัวได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งของกากน้ำตาลก็คือสามารถที่จะช่วยในเรื่องของการระงับป้องกันการเน่าเสียของการทำน้ำหมักต่างๆตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการทำให้กลิ่นของน้ำหมักเนี่ย มีกลิ่นที่ดีขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเราหาไม่ได้นะครับกากน้ำตาลเราสามารถใช้น้ำตาลทรายแดงแทนก็ได้ ซึ่งการใช้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยในปริมาณที่ลดลงเพราะว่าตัวน้ำตาลทรายแดงจะมีความหวานมากกว่ากากน้ำตาลต่อจากนั้นเราก็เติมน้ำซาวข้าวลงไป หนึ่งจุดห้า ลิตรจะมีสารอาหารต่างๆที่ครบมีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเป็นอย่างมากนะครับตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็มีเกลือแร่วิตามินต่างๆที่เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีน้ำซาวข้าวเราก็ใช้น้ำเปล่าแต่การเติมน้ำซาวข้าวลงไปในการทำน้ำหมักจะมีประโยชน์เพิ่มขึ้นมาอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกธาตุอาหารที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีพวกวิตามินต่างๆที่เพิ่มขึ้นตัวนี้ที่ได้มาจากน้ำซาวข้าวเมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการคนให้กากน้ำตาลละลายให้ดี หลังจากที่เราคนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ทำการปิดฝาให้สนิทถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ควรที่จะยกมาเก็บในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดีไม่โดนแสงแดดเราจะใช้ระยะเวลาหมักเจ็ดวันในระหว่างหมักเราก็ควรที่จะมีการเปิดฝาคนทุกวันเพื่อเป็นการเติมออกซิเจนแล้วก็เร่งกระบวนการการย่อยสลายให้ได้เร็วขึ้นหลังจากที่เราหมักครบเจ็ดวันแล้วนะครับเราสามารถที่จะเก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด ตัวอย่างของน้ำหมักยอดกระถินนะครับสามารถที่จะใช้งานได้แล้วตัวนี้จะมีกลิ่นค่อนข้างที่จะหอมสำหรับวิธีการนำไปใช้งานนะครับเราจะนำไปผสมกับน้ำเพื่อที่จะทำการฉีดพ่นพืชผักต่างๆเราจะใช้ในอัตราส่วนหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับสำหรับการใช้งานกับพืชนะครับเราควรที่จะใช้ในช่วงที่มีอากาศเย็นโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงเช้าการใช้งานกับพืชนะครับเราสามารถใช้ได้ทุกสัปดาห์หรือทุกสิบวันเพื่อเป็นการบำรุงเป็นการเร่งการเจริญเติบโตของพืชสำหรับน้ำหมักยอดกระถินสูตรนี้นะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้งานกับพืชได้แทบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับอย่างนาข้าวก็เราก็สามารถใช้ได้ใช้ในการเร่งการเจริญเติบโตในช่วงระยะที่ต้องการการเจริญเติบโตต้องการธาตุอาหารเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการเร่งลำต้นเร่งใบต่างๆ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการทำน้ำหมักยอดกระถินเพื่อที่จะนำมาใช้ในเรื่องของการเร่งการเจริญเติบโตของพืชชนิดต่างๆนะครับเราสามารถที่จะนำเอายอดกระถินที่มีอยู่ใกล้ๆนะครับมีอยู่ตามริมรั้วเรานำมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดแล้วก็มีวิธีการทำที่ง่ายการทำน้ำหมักยอดกระถินก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการทำเกษตรแบบอินทรีย์ท่านสามารถที่จะนำไปทดลองทำแล้วก็ใช้งานดูได้สูตรน้ำหมักยอดกระถินสูตรนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ